ช่วงนั้นผมอายุแปดขวบ
อืม
คืออยู่ อยู่แบบปสอง ก็คือปกติผมอะย่าจะเป็นคนไปรับไปส่งโรงเรียนทุกวัน แล้ววันนั้นอะมีผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปกับย่าด้วยเราก็สงสัยเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ก็เป็นใคร ทั้งที่ว่าเราไม่เคยแล้วเขา เขาก็คือแบบ อุ้มน้องมาด้วยแล้วเขาก็นะ แบบซื้อขนมซื้อของเล่นของเล่นให้เราแล้วเอ๊ะ ทำไมเขาใจดี ทำไมเขาใจดีจัง
อืม
จนย่าเขาบอกว่าเนี่ย เอ็งรู้ป่ะเนี่ยคือแม่เอง
อ๋อเหรอ
ครับแล้วจากนั้นมา อยู่กับเขาได้ประมาณกี่วันพี่สองสามวันเองพี่แล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าพอพ่อกับ ทางญาติๆลุงเขารู้เรื่องเขาก็โทรไปบอกพ่อว่าเอ้ยเนี่ย แม่มาหานะ ก็คือหลังจากนั้นก็คือแม่ก็ไม่เคยติดต่อผมอีกเลยพี่
นั่นคือครั้งแรกที่ปอนได้มีโอกาสรับรู้ถึงการมีอยู่ของแม่ ขณะเดียวกันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เด็กชายวัยเพียงแปดขวบได้มีโอกาสสัมผัสกับไออุ่นรักจากแม่ละครับ ทำไมเราถึงได้มาอยู่กับคุณย่าล่ะ
ครับพี่ ก็
พ่อกับแม่เจอกันที่ไหนก่อน
พ่อกับแม่เมื่อก่อนพ่อกับแม่ทำงานอยู่ที่โรงแรมโรงแรม โรงแรมที่ที่จังหวัดกาญกาญจนบุรีพี่พ่อผมเขาก็ทำทำมาไหนแบบพวก เด็กเสิร์ฟพวกอะไรเงี้ยส่วนแม่ก็เป็นนักร้อง
อืม
เขาเจอกันย่าเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ผมเขาทะเลาะกันแล้ว แม่ผมเขาตีพ่ออย่างนี้ เพราะว่า แม่ผมเขาก็ประมาณแบบกินเหล้าอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อื
ที่ย่าเขาบอกนะครับพี่
มอืม พูดง่ายๆก็คือเรามารู้ความอีกทีหนึ่งตอนที่พ่อแม่แยกทางกันแล้ว
ใช่ใช่ครับพี่
และเรามาอยู่กับย่าแล้ว
ใช่ครับ
และทุกเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อกับแม่คือย่าเป็นคนเล่าให้ฟัง
ครับผม
ชีวิตเป็นยังไงบ้างอยู่กับคุณย่า
ก็ปกติพี่ก็เหมือนเด็กทั่วไปก็วิ่งเล่นไปโรงเรียนกลับมาก็กินนู่นกินนี่กินขนม ไปซนตามภาษาเด็กอะพี่
อ๋อ แล้วช่วงนั้นโดนล้อเรื่องแม่หรือยัง
ก็โดนไม่แต่มันมันมันเฉยๆไปพี่เพราะว่าย่าไปบอกเออมึงไม่สนใจทำไมนี่นี่
หรอ
แม่เป็นคนเลี้ยงมาเขาอย่างนี้เขาจะพูดอย่างนี้ตลอด
อื ม
แต่ถามว่าเขาอุ่น ช่วงนั้นมันมันนั่นมันมันก็ไม่ได้ขาดหายเพราะว่าพ่อเขา พ่อเขาก็ ทำ ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วส่วนย่าเขาก็ ทำหน้าที่แม่ดีที่สุดก็คือแบบดูแลแล้วนั่นปกติ มันก็เลยแบบ ยังไม่คิดอะไรมาก
อืม
อันนี้พอมีเวลาพอ มีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนเงี้ยงานกีฬาวันแม่ พวกอะไรพวกเนี้ย พอเพื่อนๆมีแม่หมดแม่กลับแต่เรา ย่าเขาก็แก่แล้วพี่เนาะเขาก็แบบไปร่วมกิจกรรมไม่ได้เงี้ยเราก็ต้องไปนั่งคนเดียวเงี้ยนั่งมองเพื่อนๆเงี้ย คือความรู้สึกพี่เอ้ยทำไมวะ เราไม่มีเหมือนคนอื่นเขา
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้